2 ปีนี้ โบจะทำได้หรือไม่ หรือน้องออยจะมั่นซะก่อน หลังจากที่โบแยกกับออยไป โบรีบเข้านอน และตื่นแต่เช้าเพื่อได้เข้าวิน โบขับรถตั้งแต่เช้ามืดยันค่ำจนพี่ๆในวินแซวขึ้น วิ่งขนาดเนี้ยจะไปขอเจ้าสาวเหรอ แบ่งๆให้พวกพี่บ้างก็ได้ โบไม่สนใจคำพูดพวกนั้น และก้มหน้าก้มตาทำงาน กินให้ถูกที่สุด ฝนตกใครไม่ไป โบอาสาเอง1 เดือนผ่านไป โบก็ล้มป่วยเพราะทำงานหนักเกินไป วันนั้นโบก็พักผ่อนอยู่ในห้องเช่าเล็กๆ โบโพสต์ status ว่า วันนี้ไม่สบายขออนุญาตพัก1 วัน สักพักเสียงจากนอกประตูก็ดังขึ้น ก๊อกก๊อกโบรีบถามว่าใคร แต่ก็ไร้วี่แววเสียงตอบกลับ โบจึงค่อยๆ คลานไปเปิดประตู และเจอกับถุงโจ๊กและยาแก้หวัดแขวนไว้ที่ลูกบิด โบรีบมองไปตามทางเดินก็ไม่เจอใคร แต่เราคงรู้สินะครับ ว่าใครเป็นคนเอามาให้ หลังจากที่โบกินข้าวและยาเสร็จ อาการโบก็ดีขึ้นหน่อย โบจึงเอาเงินทั้งหมดที่ตัวเองหามาได้ทั้งเดือน เทออกมาแล้วบรรจงค่อยๆนับ 58 59 โบค่อยๆขมวดคิ้ว และเก็บเงินเข้าไปในขวดโหล พลางคิดต่อไปว่าทำทั้งเดือนวันละ 18 ชั่วโมง ได้แค่ 60,000 หักค่าหออีก 3,000 โบคิดแล้วว่าขืนยังทำแบบเดิมไม่มีวันไปถึงเป้าหมายแน่ๆ โบลดเวลางานลงและพยายามใช้เวลาไปกับการไถฟีดในโทรศัพท์ ก็เจอแต่งานแปลกๆ แตกจริงแตกทุกวันต้อง 888 ไม่ไม่โบมึงจะไม่ไปทางนั้นสิวะ ว่าแล้วก็ตบหน้าตัวเองเรียกสติ ด้วยความที่โบเรียนน้อย โบก็ไม่เห็นว่าจะมีงานอะไรที่เหมาะกับตัวเองเลย วันหนึ่ง โบไปกินข้าวอยู่ร้านอาหารตามสั่งแห่งหนึ่ง แม่ค้าขายหวยก็เดินมาหาโบ ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มช่วยเจ๊ซื้อหน่อยสิ เนี่ยเหลืออีกแค่2ใบเอง โบที่ความหวังริบหรี่ซื้อมาตลอดแต่ก็ไม่เคยถูก ได้แต่คิดว่าอย่างน้อยถ้าซื้อก็ยังพอได้ลุ้นบ้างละวะ เท่าไหร่ครับ ทั้งสองแลกเปลี่ยนกระดาษและแบงค์แดง2ใบ จู่ๆเสียงหน้าร้านก็ดังขึ้น อะไรนะครับ จะให้ผมไปถึงภายใน10 นาที คุณจะบ้าเหรอ นี่มันกรุงเทพนะ ชายคนหนึ่งคุยโทรศัพท์เสียงดังอยู่ที่หน้าร้าน โบจึงเสนอตัวว่า ที่ไหนนะพี่ชาย ผมน่ะเจ้าถิ่นแถวนี้เลย ชายคนนั้นดีใจมาก และรีบซ้อนพี่โบไปถึงจุดหมายภายใน9นาที55วิ ชายคนนั้นดีใจมากจึงเสนอสินน้ำใจให้โบ1,000 และยังยื่นนามบัตรให้แผ่นหนึ่ง น้องเป็นคนดีมาก ถ้าอยากเปลี่ยนสายอาชีพพี่ช่วยได้นะ พี่เป็นผู้จัดการใหญ่ที่นี่ ชายคนนั้นรีบวิ่งเข้าไปในสำนักงานแห่งหนึ่งย่านสุขุมวิทที่ใหญ่คับฟ้า ถ้าเราได้ทำงานที่นี่ก็คงจะดีสินะ โบเก็บนามบัตรนั้นเอาไว้ แล้วยัดใส่ในกระเป๋ากางเกง คืนนั้นโบก็ลอง search ข้อมูลตามนามบัตรนั้นดู เขาชื่อว่า คุณชาวี